บอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกสองคู่สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาแนะแนวทางบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกให้ทุกท่านได้รับชมนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้แล้วผมก็เปิดหัวไปที่คู่เซนต์แพทริกเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางดอร์เกด้านั่นเองนะครับเซนต์แพทริกนะผมต้องบอกว่าในเรื่องสถิติห้านัดหลังสุดทุกรายการของเขาเนี่ยเก็บชัยชนะได้สามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นอยู่แต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมในบ้านแล้วห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งครับในบ้านดูฟอร์มกลางๆอย่างมากกับการกับทีมเยือนอย่างดอร์เกด้านะผมที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะสามแพ้ไปหนึ่งและเสมอไปก็ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูดีอยู่แต่ถ้าให้มองเรื่องเกมไปเยือนแล้วชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับฟอร์มแอบดูย่ำแย่นิดนึงนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติแล้วคู่นี้ที่เคยเจอกันมักจะเป็นเกมเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่านะครับผมและวันนี้เล่นในบ้านเซนต์แพทริกด้วยนะผมและเซนต์แพทริกณปัจจุบันนี้อาจจะได้ฟอร์มไม่ได้ดูโดดเด่นจ๋าแต่ผมมองว่าวันนี้เซนต์แพทริกทำได้ครับหนึ่งประตูมีแน่ให้มองไปที่ทางเซนต์แพทริกได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะผมเป็นดันดาร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางคอกซิตี้นั่นเองนะครับดันดาร์กนะครับผมฟอร์มห้านัดทุกรายการเนี่ยถามว่าฟอร์มดีไหมนะผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวและแพ้ไปสี่ สี่นัดหลังสุดแพ้ทั้งหมดนะผมและเกมในบ้านเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมในบ้านยังดูทรงกลางๆนะกับการกับทีมเยือนแล้วนะผมกับคอกซิตี้เนี่ยที่เก็บชัยชนะได้สามแพ้ไปสองนะฟอร์มโดยรวมถือว่ากลางๆไปทางแย่นะผมแต่ถ้าให้มองเรื่องเกมไปเยือนแล้วดูย่ำแย่เลยครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะผมก็ต้องบอกว่าสองนัดหลังสุดเป็นทางดันดาร์กที่ทำได้ดีกว่าชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะผมและวันนี้เล่นในบ้านดันดาร์กด้วยน่าจะต้านยากอยู่แล้วนะผมสำหรับทางคอกซิตี้นัดนี้ให้มองที่ดันดาร์กอีกหนึ่งคู่นะครับเอานี่ก็คัดไปเน้นสองคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เลยและใครที่อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วหกโมงครึ่งเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับ